สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามสเก็ตหัวหมาก วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู setup ของเพื่อนๆกันว่าแต่ละคนจะใช้ setup แบบไหนกันบ้าง ผมก็จะถ่าย setup ให้ดูทั้งหมดทั้งตัวเลยนะครับ ว่าใครแบบมี setup แบบไหนใส่เสื้ออะไรใส่หมวกอะไรใช้สเก็ตแบบไหนมา เดี๋ยวเราไปรอดูกัน ตอนนี้เพื่อนๆยังมากันไม่ครบครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ เพื่อนๆยังไม่มีใครมาเลย ก็เหมือนฝนจะตกด้วย ถ้าวันนี้เพื่อนๆมากันน้อย ก็อาจจะไปถ่ายคลิปอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็รอดูกันครับ มาก่อนใครเพื่อน ครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่กับน้องโคโลนะครับ มาเป็นคนแรกจะพามาดู setup ของน้องโคโล เริ่มต้นนี้ก่อนเลย
ตอนนี้
setup ทั้งตัวเลย นี่หมวกอะไร
ครับ หมวกลิเบนครับ เสื้อ Anti-Hero ครับ กางเกงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับรองเท้าแวนครับ
รองเท้าแวนรุ่นอะไรเนี่ยโอสกู
รุ่น จำไม่ได้ครับแต่
หรอ
ใช่ <laughs> รุ่นสเก็ต แผ่นของ Anti-Hero ไซส์812ครับ
8.12
ใช่ครับ8.1 Truck Thunder ไซส์147มั้งครับ ล้อ Spitfire ครับ ไซส์56ครับ
เป็นแบบหน้ากว้างนะ
ใช่ครับลูกปืนก็ Spitfire ครับกล่องปลาครับ
สีน้ำเงินอะ
ใช่ครับ
grip tape กูทริป
Grip tape กูทิปครับ
กระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋า Adidas X Base ครับ
อย่าง Adidas Babe ไอ้ทรงผมทรงอะไร
ทรงอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ มีอเมซอนด้วยครับ
อเมซอนอะไรชาเขียว
ชาเขียวปั่น
หวาน
หวานปกติ
ปกติ โอเค เดี๋ยวเราก็รอดูคนอื่นๆตอนนี้ไม่มีใครมาเลย
ครับ ใช่ยังสนามยังโล่งอยู่เลย
ได้
คนต่อไปมา
ใครอ่ะ
ไม่รู้ครับยังไม่มา
โอเคครับเดี๋ยวเรารอดูคนอื่นกัน
เอิญครับ
นะครับอยู่กับพี่โค้ดต่อเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
ดู setup พี่โค้ดก่อนเลยแผ่น
โค้ดเอง แผ่น Bullet นะครับผม ไซส์ 8.0 fiber truck maple นะครับผมไซส์ 1.25 ครับ แล้วก็ล้อ Speedfly ครับผม ความแข็ง 101A ความกว้าง 54เอาลูกปืน F9 Bearing ครับผมเซรามิก grip tape นี่ของอะไรวะ Bullet ใช่ใช่ grip tape ของ Bullet
ผมทรงอะไร
ผมบ๊อบเบ้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทรงบ๊อบมาเล่
เสื้อ
เสื้อ Bullet นะครับผมกางเกง Green Pants รองเท้า Bullet Shoe
เข็มขัด
รุ่น Just Do It ครับผม ถุงเท้า Pop Skate Park ครับผม
สร้อย
สร้อยนี้ของมันเน็กครับผมมันเน็กโจเซฟใช่
พี่โจเซฟใช่ไหม รถ
รถ บารมีพ่อ <laughs> บารมีพ่อ
R15 R15
R15 R15 ครับผม
อืม
เข็มขัด บารมีเบนนี่ครับเบนนี่ซื้อมาให้
อืม
กางเกงในอ่ะ
กางเกงในนี่บารมี พ่อเจนนี่
นี่สร้อยข้อมือสร้อยข้อมือ
เฮ้ยโหยางมัดผมนี่20 บาทครับผมตรง
อืม
หลังรามฮะส่วนนี้ สายสิญจน์ย่าเจนนี่ผูกให้ครับผม
อืมตอนเล่นจะได้ขังๆใช่
จิ้วหูจิ้วหู
ใช่ใช่ใช่
ไหม
จิ้วหู
จิวหูนี่บารมีแม่ครับผมบารมีแม่
รอยสักพี่รอยสัก
รอยสักอันนี้บูเลตชูครับผมตรงกลางอรรถพ้ล
โอ
ชื่อผมเองแล้วก็ชื่อสปอนเซอร์อันนี้สองข้างเลยครับผม
อืม
แล้วก็แหวนนี้ตึกแดงครับผม
โอเค
ใช่
ทั้งตัว สำหรับคนที่ยังไม่มี setup นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ทางเพจ Sleepy Skateboard สามารถทักไปสอบถามได้ครับ อยู่กับหนุมานหรือเบสต่อ
สวัสดีครับเราจะมาโชว์มา setup นะครับเป็นแผ่นของ Riedell นะครับ
เลเดล
ไซส์ 8.25 นะครับ
8
truck จะเป็น Thunder Hollow Light นะครับไซส์ 149 นี่ Nothing เปลี่ยนน็อตมา ลูกยางก็เป็นลูกยาง
อืม
Thunder นะครับผมเปลี่ยนใหม่เป็นแบบแข็งแบบ 95 แล้วก็ล้อ
อืม
Spinfire 60 99A แข็งกำลังดีเลทมันเลย ลูกปืน แป๊บหนึ่งนึกก่อนอ๋อ FKD Switch นะครับโคตรซิ่งแบบไถทีลื่นมากแบบไถสองทีอ่ะแบบไถจากกรุงเทพใช่ไหมจะหยุดประมาณเชียงใหม่
อืม
หยอกหยอก grip tape ก็เป็น grip tape แบงค์ทั่วไปนะครับแต่ว่า grip tape ใส่เป็นของบัคครับบัคกิฟ
อืมแล้วก็เอาสติกเกอร์มาติด
นี่ สติกเกอร์ก็เป็นของโจน500นะครับสปอนเซอร์หลักนะครับแล้วก็เป็น
อ๋อ
Spinfire Thunder นะครับแถมมากับ truck
หมวก
หมวกสตรีครับของผมเองครับนี่
แบรนด์หนุมานเลยเหรอ
ใช่ของผมเองแบรนด์สตรี
อืมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับผม
แล้ว เสื้อ Riedell สเก็ตบอร์ดครับแฟชั่นใหม่จะหมดแล้ว
อืม
นี่กางเกงบ็อกเซอร์ครับนี่โจน500กางเกงก็ตลาดปัก
เอามาตัดขา
ใช่ตัดปักครับแล้วก็เชือกอาเกนนะครับแต่ว่าเขาเลิกทำไปแล้ว
อืม อืมคลาสสิก
ใช้นานมากใช้มาจะ2 ปีแล้วไม่ขาดทนมากรองเท้านะครับจะเป็นเบเกอร์ครับตัวธรรมดาครับตัวนี้รองเท้าก็20
มีอะไรอีก
บาทตลาดนะ wristband โจน500ครับนี่สปอนเซอร์หลักคอจะเป็นพระเครื่องครับอันนี้ก็จะเป็นหนุมานนะครับหมดเลย
อ๋อ
ข้างหลังก็จะเป็นตะกรุดนะครับ ใส่แล้วเหนียวนะครับรุ่นนี้แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน
อืม โอเค
ของดี
thank you หนุมาน
ครับ
นี่ทางปลาเลยสกอร์ handrail
<laughs> ได้
เริ่มเห็นตัวนี้ก่อน
นี่เพิ่ง warm นะเนี่ย ระหว่างรอเพื่อนๆพี่โค้ดขอบอกถ่ายพี่โค้ด 50 ทั่ว park ได้ไหม ก็จัดไปครับผม จะ first try หมดเลยไหม เดี๋ยวรอดูกัน เอ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สาม
ถ้ามีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่ไม่ควรแล้ว
โอเค
อันนี้โคตรสุดเลยเนี่ย
เช็คก่อนสีแห้ง
ความสูงก็ประมาณ เกือบเอว ดีจัด
ลากยาว เดี๋ยวตัวลากยาวตัวนี้
เอา
เอา
โอ้ครบแล้วเนี่ย
เช็คความลื่น
โอ้ย ยังเอาอยู่ อุ้ย ยังลงได้
โอ้ครู
ได้เรื่อง
ปกติผมไม่ค่อยเล่นอะไรยาวๆ มันน่ากลัว
โอ้ โอ้
เลี่ยงเลี่ยงค้าขายค้าขาย
ได้ โอ้ย ชัวร์จริง เอ้ย ได้ตลอด โอ้โห
ครับ แถม เล็กเล็ก สไตล์เรา
เอ้ย เอ้ย
ที่ไม่ลง
ชัวร์จริง เฮ้ย ตายด้วยอะ
ท่าเดียวกัน
นี่ไง
เอาไง
เฮ้ย เท่อันนี้
เขาเรียกว่าเฟชเชอร์แบบขาฉีก
ไม่ใช่เสา
เชอร์เซา
ไม่ใช่เสา เอาลองอันนี้ลองอันนี้
ไม่ใช่มันต้องอย่างนี้
เฮ้ย อยู่กับพี่เฮง
เดี๋ยว
จากชลบุรี
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แผ่น
แผ่นเรเดล 8.25 ครับ
8.25
ใช่ทัก ทันเดอร์ครับ
Thunder
149 Spitfire ครับไซส์56
56
ใช่แล้วก็ลูกปืน High Time ครับ
ลูกเป็นอะไรนะ
High Time เทปปกติครับ
ทรงผม
ดัดฟอยครับไม่ดัดธรรมชาติแบบธรรมชาติใช่
เอาล่ะ เสื้อ
เสื้อโวคอมครับ ไม่กางเกงสว่างบริบูรณ์ครับเฮ้ยไม่ใช่
Welcome แล้วไม่กลับด้าน
เข็มขัด นี่หมุนได้สว่างบริบูรณ์
อ๋อแบบหมุนได้
ใช่กางเกงลูกฟูกธรรมดาครับรองเท้าฟ้าเลย
กางเกง รองเท้าฟอร์เล่น
กางเกงในอะไรอ่ะ
เขาวิ่งปลอมครับของปลอม สร้อย หลวงพ่ออะไรไม่รู้
ได้
ไอ้นี่อันนี้คือจับอะไรมาคือรีวิวได้หมดเลยป่ะอย่าง อันนี้อะไรกลวยอากลวย
ตัวเครื่องปูน
เอากลวยคือปูน
ไอ้เพลงมันเขิน
อย่างอันเนี้ย
รองเท้าอะไรนะลืม
ไม่ไปถามเลยหนุมาน
รองเท้าอะไรวะ ลืมอ่ะไม่ได้ใส่อ่ะ
รองเท้าอะไรบุลเลต
รองเท้าบุลเลตครับ เสื้อวิกสเก็ตครับกางเกงเควินขาย เชือกเอามาจากบ้านเชือกอะไรก็ได้แผ่นเด็กครับ
แผ่นเดรกไซส์
ใช้ 8.1 ครับ 8.125 ทัก
ทรัค
ของ
น็อก ไซส์อะไรรู้ไหม
139 ครับ ล้อของอะไรวะ บุลเลต
ล้อบุลเลต
ครับ
ไซส์รู้ไหม
53 ครับ
53
ล้อเอ้ยน็อตของน็อตตะปูครับของสตรีทบ็อก
ของอะไรนะ อ๋อสตรีทวอล์ก
ครับ
ลูกปืน
ลูกปืน
ลูกปืนพี่ให้มา
ลูกปืนพี่ให้มาครับของหนุมาน
ทรงผม ทูโทนเนี่ย
ครับผมสองสีสองสีแล้วไม่สองใจครับ
โอเค
แต่ว่าพวกผมอ่ะหันไปเห็นกันใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยกางเกงอะไรวะเอ้ามันยิ่งมันสีมันคายนี่หว่า
ก็เลยเอามาตัดเหลือแค่หัวเข่า
แต่คือจริงๆอ่ะมันเป็นผ้าเช็ดเท้าหน้าบ้าน
อ๋อ
ไม่รู้เลยคือถ้าไม่ดูป้ายก็ไม่รู้เลย
เอามาแต่ง
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับทำตามได้ครับของดี
<laughs> โอ้ โอ้ เยี่ยว โอ้ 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 สะเทือน โดนไหม
เอาดีนะรองเท้าดี
ดีนะรองเท้าดี Bullet Shoe นะครับผม โอ้ย วันนี้จะมาขอถ่าย setup ที่จีนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาเลยเอาเลยนะ
เอาเลยก็ได้ครับ
ก็
แผ่น
สาย8ครับ ครับ
Tricket size 8ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Truck Ranger 52ล้อ53ลูกปืน Pudding Bearing
อะไรนะ
Pudding Bearing
Pudding Bearing
Grip tape ก็จริงๆอะไรก็ได้นะแต่ตอนนี้ใช้ม็อบ
อืม
เหรอพี่ใช้ทั้งตัวเลยเหรอ
เสื้อ
เสื้อไทยสไตล์ครับ
ยังมีขายอยู่ใช่ไหมพี่
หมดแล้ว <laughs> เราเล่นมีก็สั่งซื้อได้นะครับ ที่ช็อปกางเกงก็เป็นวินเทจเนาะของอะไรไม่รู้ขากล้วยนะครับแล้วก็รองเท้าพูม่านะครับ fit check fit check เช็คเช็คเช็ค
ย่าม
ย่ามไม่รู้อ่ะงาน art มั้งครับ
ของ
ของก็มีน้ำเปล่าจากห้องพีเอสครับเอามากินก่อน
อ๋อ
ยับยับยับ
เข้ามือ
เอาเข้ามืออีกเข้ามือกำไรก็ กำไรน่าจะเป็นอะไรวะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ บีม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 
บีม
บีมบีม ตอนนั้นไปญี่ปุ่นซื้อมา
อ๋อจากญี่ปุ่นก็นี่คือทั้งหมดของพี่จีนะครับ
ครับผม
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับเงินในกระเป๋าอะไรเงินในกระเป๋าของอะไรเอาขอเจ๊เขาหน่อย เล่นขอบคุณครับ Jeff
ครับ พี่สุปาต่อ เริ่มที่หมวกก่อนเลยดีกว่า
Facebook
ประมูลงานประมูล เสื้อ Spitfire
ไฟ
กางเกง
เป็นโพเลอร์
Polar ไม่ใช่โพล่า อะไรก็ได้ที่เราใส่เล่นแล้วสบายใจนะ
ต้องไปยืมอะไรอ่ะ
รองเท้า แวน
แวนเอฟเฟก
ถุงเท้าแวนกระเป๋า ตลาด setup แผ่น
Sleepy ครับ
Sleepy ไซส์8แผ่น blank
ดีมากเลยอ่ะยังเด้งๆเลย
ล้อ Spitfire
ไฟ
ไซส์
54
54ปัก
เอซัก
44
44เวดิ้งมาเขาให้มา
แบริ่งฟรี
ไม่ฟรีดีมากเลย
เป็นไทเทเนียมใช่ไหมเหมือนของผม
ใช่มันก็เลย เก็บเลย
หมดแล้วทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรละ อันนี้อะไร
อันนี้มาโบ
<laughs> รู้กันวัยรุ่น ครับต่อไปมาดู setup ผมบ้างอันดับแรกเลยหมวก Sleepy นะครับผมอันนี้งาน rare หายากอยู่
สวย
เสื้อ Homeless Everything ไปดูได้ในเพจนี้เลยกางเกงโปโลงานประมูล Facebook 300 บาท
ด้วย
กุญแจ Honda Click 160 เข็มขัด DIY 40 บาทเข็มขัด
ใช่
ถุงเท้าแวน
ชัวร์
รองเท้าเบเกอร์ Sleepy นะครับผมไซส์ 8.5 grip tape Good Trip grip tape เอทรัคไซส์ 55
55ครับ
ล้อ Spitfire 58 ความแข็ง 97 ลูกปืนไทเทเนียมของ Inline Speed เขาให้มา แล้วก็ power bank ครับไว้ชาร์จแบตตอนเราออกมาเล่นสเก็ตก็เนี่ยครับทั้งหมด
อุปกรณ์ใหม่ครับ
จะเล่นเหรอครับ
บางครับ
<laughs> เฮ้ยเกือบเท่าหน้าอกพอโล เอว แฮนด์เรียวจริงอ่ะใช้งานได้จริงอ่ะ
ผมเดินขึ้นก็
โอ้ warm ก่อน warm ก่อน
อยากให้คนที่เพิ่งหัดเล่นเล่นตัวใหญ่ก่อนค่อยเป็นบล็อกตั้งพื้นเพราะว่าตั้งพื้นมันจะยากมากองศาไม่เหมือนกัน
ไปก็มาอยู่กับ skater gen ใหม่ถาม setup แผ่นก่อน
แผ่นเรียว825ครับ truck Thunder 149
อ๋อ
Spitfire 56
ปิดไป56ความแข็งอะไรเมื่อกี้
99ครับ grip tape บัก
grip tape Buck
ลูกปืนผสมครับ
อ๋อก็ใครให้อะไรมาก็ใส่ไป ผมตรงอะไร
ทรงใหม่ครับ
ตรงช่างมาเนี่ย
ไม่ใช่
เสื้อฟอร์เรน
ฟอเรน กางเกง
เกง Burial Roll โอเคตรงได้อยู่กางเกง
baggy ครับเท้าฟอเรน
ถุงรองเท้าฟอร์เรนถุงเท้า
รองเท้าไม่รู้ครับกางเกงในทีมทีมชาติโวคอม
เดี๋ยวนี้ทั้งหมดที่มี ขอเช็ค setup น้องไฟหน่อยดิ
แผ่นเรียวครับ 8.0 ครับ
8.0
ล้อ Spitfire 54ครับ Thunder ครับ 147
Thunder 147
ปืน Spitfire ครับ
grip tape
บัคครับ
grip tape Buck ตรงผมตรงอะไร
mullet ครับ
<laughs> ใช่หรือว่า เสื้อ
เสื้อไม่รู้เหมือนกันครับ
กางเกง
ไม่รู้
รองเท้า
ฟอร์แรกครับ
รองเท้าฟอร์เรน เท่านี้เหรอ น้องจัดต่อขอเช็ค setup หน่อย
แผ่นเดียวพี่806พี่
8.06
ใช่ครับ ครับ147ล้อซื้อขายพี่ 53
ไอ ปิดไฟ53
ลูกปืนเซรามิก
ลูกปืนเซรามิก
ใช่พี่ grip tape โกเว้
grip tape โกบ
ใช่ครับ
ทรงผม
ลองสูงต่ำพี่
<laughs> หูฟัง
AirPods Pro พี่
อ๋อเสื้อ
ฟอเล่นพี่ บอคารีพี่
กางเกงบ็อกเซอรี่รองเท้าฟอร์เรน
รองเท้าฟอเล่น เกงใน
CK
ถุงเท้าฟอเล่น
ถุงเท้าฟอร์เรนโอเค
ครับ
thank you
ครับ
เอาแผ่นก่อนแผ่น
แผ่น Sleepy ครับผม
เฮ้ยไซส์ 8.5 ใช่ไหม
ใช่พี่
truck อะ
ถ้าผมจำไม่ได้พี่
แต่ก็เล่นได้อยู่เนาะทรงดี
เล่นได้อยู่มันอยู่พี่
ล้อปิดไฟไซส์
ปิดไฟครับผม54 มั้งพี่ 54
ประมาณ 54 54ลูกปืนก็จำไม่ได้
รอยแอนกูดครับผมรอยแอนกูดโอเวอร์เดลสองเจิม
รอแอนกูด
หมวกพีนัทครับผม เสื้อของโฮอี้ยามี่กางเกงพี่เจฟ
กางเกงมือสองจาก Jeff Pakorn รองเท้า
เบเกอร์ครับผม
เฮ้ยเหมือนกัน
รองเท้านักเรียนครับผมนี่ทรงรอดอ
<laughs> โอ้โห เนียนจริง เฮ้ย นี่มันแกงท่าแปลกนี่ว่า เฮ้ย
ชื่อทีมนี้ตั้งชื่อว่า forward boy มึงอยากขยี้ double เกินไปไม่งั้นมาเล่นธรรมดาติด double
เอาท่าแปลก อุ้ย มันกลับมายืนได้ไงวะน้า เฮ้ย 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 ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเมื่อวานที่ผมบอกไว้ว่าเพื่อนมากันไม่ครบผมก็จะมาถ่ายเพิ่มวันนี้นะครับนี้ก็ประมาณ 10:30 นนะครับมีเพื่อนเพิ่มมานิดหน่อยเดี๋ยวถ่าย setup ของพี่จอนพี่ชัยให้ดูกันเอาคลิปบรรยากาศตอนเช้าให้ดูด้วยว่าซ้อมอะไรกันบ้าง
ครับพี่
ขอถ่าย setup หน่อยได้ไหม
ได้พี่
แผ่น
แผ่น deck ครับ 8.125 grip tape อันนี้เป็นคลาสสิกดำคลาสสิกของบัค
ของบัคกิฟ
ใช่ฮาร์ดแวร์เป็นแบบ DIY ทั่วไปไม่มีแบรนด์ ผมใช้ Riser Pad Independent กับ Independent 149 เป็นตัว Hollow Force จะมี Hollow ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ส่วนลูกยางอันนี้ผม adapt เอาเป็นใช้ลูกยางเอทข้างล่างแข็งข้างบนเป็นตัวปกติของเอทผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ข้างล่างมัน 99 มั้งก็ล้อปกติผมจะใช้ 53 กับ 54 เป็นล้อ Spitfire ครับ ส่วนลูกปืนอันนี้มีรุ่นพี่ให้มาเขาบอกเป็นเซรามิกอะไรเขาไม่รู้ ผมก็เลยเอามาใช้สติ๊กเกอร์ Spitfire ครับ ส่วนรองเท้า
รองเท้า
Converse Louis Lopez ใส่เบอร์ 8 แต่ว่าผมจะถอดพื้นเดิมออกแล้วผมใส่ footprint แทน เพราะมันค่อนข้างซับแรงกระแทกเวลาแบบเราเล่นสปอร์ตหรือว่าแบบเล่นอะไรที่มัน impact เยอะใช่แล้วครับพี่
ผมทรงไง
โอ้โหหนักเลยส่งนักเรียนไป <laughs> สร้อยอะไรดีสร้อยตลาดอะไรดี ตลาดนกคู่แล้วกันแถวบ้าน
Spitfire
เสื้อ Spitfire กางเกงนี้ทิวแดดป้ายอยู่นี่แต่ป้ายไม่มีละเสร็จละพังละ
เน้นทรง
เน้นทรงเข็มขัด Spitfire ถุงเท้าไอ้นี่ Volcom รองเท้าแตะนี้มาจากจีนเอเชียนเกม อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น น้องหมาชิบะซื้อมาจากญี่ปุ่น แกนรถฟิลาโน่ แกนฟิลาโน่สีแดง
แต่งไหม
ไม่แต่งไอ้เดิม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 มาเดิมเดิม
หมวก
อินเด็ก
นี่มันหมวกเด็กช่างนี่นะ
โคตรอับกระเป๋า Popper กระเป๋า Popper อ่ะไหนๆก็มาแล้ว
แผ่นสำรอง
เวลาแบบเรามาเล่นข้างนอกกันแต่ลืมเอา grip tape มา
อ๋อนี่ก็คือทั้งหมดของพี่ชัย thank you ครับ ต่อไปครับอยู่กับพี่จอนนะครับผม
แอน 8.25 เรียวครับ
เรียว 8.25
ใช่แล้วก็ truck ก็เอส55แต่ว่าผมจะมี adapt นี่หน่อยเอาลูกปืนเอ้ยไอแหวนโบนมาใส่อันนี้
อ๋อ
สองชั้นเลยนะ
เออว่ะ
ใช่พี่เพราะว่าถ้าผมติดครอบแล้วลูกยางผมชอบแตกผมก็เลยเอานี้มาใส่
อ๋อ
เพราะว่า มันไม่กัดลูกยางเท่าไหร่
น่าไปทำบ้างอันนี้
แต่ผมแบบเล่นแข่งไงเลยต้องใส่สองอัน ก็ล้อ
ติดไฟ
โดนขอบล้อบินมาเลย55
สาย55
99มั้งอันนี้
ปืน
Spitfire คือสนิมนิดนึงลุยน้ำอ่ะ แล้ว grip tape กูทิปครับ
grip tape กูทริปไอ้นี่ทรงผม
ตรงผมเปิดเน็ตให้ร้านดู เสื้อจิมี่เฮนริกครับอันมือสองแต่ว่ามีราคา
เข็มขัด
เข็มขัดเกต
กางเกง
NWL รองเท้าแวนถุงเท้า Shopee
ก็นี่คือทั้งหมดของจานครับผม
ทั้งเซตนี้ต้อง
Thank you ครับ เฮ้ย แบบนี้ เฮ้ย ใช่ โอ้ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่มี setup ไว้ให้เพื่อนรีวิวนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจ Sleepy นะครับ สอบถามมาได้ตลอด แล้วก็ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามในทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับ ผมจะคอยอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่ตลอด ยังไงก็ขอบคุณครับผม ครับ ขอบคุณครับครับ